มาเรื่อยๆแล้วมันเห็นเราก็เปลี่ยน จังตรงนี้ครับ อันนี้ก็คือต่อเติมนะครับห้องอาหารตรงนี้ก็คือเราต่อเติม สร้างจริงๆตอนนั้นเราน่าจะมีแค่ตรงนี้ผมก็เลยคิดว่าโอ๊ยมันไม่เพียงพอเรามาทำตรงนี้เพิ่มแล้วก็มาเปลี่ยนหน้าต่างใหม่ให้มันเข้ากับห้องประชุมเพราะว่าห้องประชุมขึ้นมาแล้ว พอเราเห็นเอ๊ะมันไม่เหมาะกับห้องประชุมเราก็มาเปลี่ยนอันนี้รอบหนึ่งเปลี่ยนฝั่งตรงนู้นนะครับ แล้วก็มา งานบิวอย่างงานไฟพวกนี้ก็ มาดูกันใหม่ซึ่งใน 3D แรกๆมันก็ไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับ หินนี่คือกันตอนนั้นก็เป็นท็อปหินอ่อนธรรมดา แต่นี้ก็คือมันเป็นแบบสไตล์อิตาลีใช่ไหม
เป็นกรีนอิตาลี
เป็นกรีนอิตาเลียนนะครับ
อีสานไม่มีขายต้องไปซื้อมาจากต่างประเทศ
บ้านเราไม่ค่อยมีหรอกไม่ค่อยมีโคราชก็ไม่มี สีนี้พี่ก็ไปดูอยู่ตอนมาใส่บ้านไอพี่อะไรนะพี่ผู้รับเหมาตกแต่งบ้านที่ขอนแก่นนะเขาก็ไป หามาจากกรุงเทพเหมือนกัน แก่นนะเขาก็ไป หามาจากกรุงเทพเหมือนกัน
มันเหลืออยู่2แผ่นนะแต่ว่าอาจจะทำเป็นเก้าอี้นั่งแล้วต้องลุกให้เขาเตียแล้วก็เก็บก่อน
อันนี้คืออะไรอ่ะพี่โอ
อ่างล้างมือข้างนอก
อ๋อเอาไปวางข้างนอก
อันนี้ก็สั่งมาจากกรุงเทพเหมือนกันเมื่อวานผมเหมือนกัน อันนี้คือหินแท้ๆนะหินทั้งก้อนเอามาแกะ
นะครับมันก็สิมีอีหยังบางอย่างที่มันมีความพิเศษ มันจังสิเป็นแห้งดึงดูดให้ทุกคนมาแล้วมีความรู้สึกว่าพิเศษ จังรูปปั้นนะครับ ตรงนี้ฮะ เอามาจากฝรั่งเศสเลยเพราะว่าเขาอยากได้อารมณ์อีหลี ตรงนี้ครับ สูงนะครับคนยืนเนี่ยถึงแค่นี้ถ้าคนไปยืนก็ถึงแค่เท้า แค่หัวเข่าอะ คนไปยืนก็สิประมาณบ่เกินหัวเข่าดูในกล้องนะอาจจะไม่สูงนะครับ ดอกไม้เจอฝนแล้วพุ่งเลย ตอนนี้ใจหายกับข่าวเขมรมากๆ อ๋อครับผม เฮากะส่งกำลังใจครับ สิ่งที่พวกเฮาเฮ็ดได้ก็คือส่งกำลังใจ ทุกคนต้องทำหน้าที่ของตัวเอง เฮากะทำหน้าที่ของเฮา แล้วเฮา หัวใจมันก็คือ ที่สำคัญคือชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นี่แหละครับ สุดท้ายเห็นบ่ครับ ถึงเวลาที่พวกเฮาจะต้องเว้าถึงเรื่องนี้ มันก็ต้องมีความสามัคคี มีใจต่อกัน ตรงหั้นก็ส่งกำลังใจเด้อ อันนี้ผมไลฟ์สดมาเนี่ย มันสิสวนกระแสบ่หรือจั่งใด <laughs> เพราะว่า <laughs> ที่จริงก็บ่ได้อีหยังเลยครับ ผมคือใจผมมันที่สุดอยู่แล้ว ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ แต่ว่าอันนี้คือผมเฮ็ดงานแหมครับ ผมเข้าใจอยู่ว่าพี่น้องย้านผม เป็นห่วงผม มันบ่น่าสิเกี่ยวเนาะ <laughs> ไม่ แฟนคลับถาม พูดประมาณว่าตอนนี้ได้ติดตามข่าวเขมรไหม เหมือนที่เราไม่เหมาะกับสถานการณ์ไหม เอามันไปเกี่ยวตรงไหน ทุกคนต้องทำหน้าที่ของตัวเอง เฮาคือใจเฮาคือที่สุดอยู่แล้ว อ๋อ ผมกลับมาตั้งแต่เช้ามืดเมื่อวานแล้วครับ กลับมาตั้งแต่เช้ามืดเมื่อวานแล้วครับ มาเฮ็ดงาน โอ้ย นั่งเครื่องจากสมุย แกว่ง แล้วเครื่องมันเล็ก เพราะว่าสมุยมันไม่มีเครื่องใหญ่ใช่ไหมล่ะ มันมีแต่บางกอกแอร์เวย์
เวลาจองตั๋วเครื่องบินช่วงเนี้ย อย่าจองมาก่อน จองเฉพาะที่เป็นพวกแอร์บัสเครื่องใหญ่
มันไม่มีที่สมุยอ่ะ คือพี่บินสมุยมาที่ดอนเมือง พี่จองเองด้วยนะ พี่จองตอนตี 3 และคือพี่ไม่อยากกวนโอไง เพราะมันดึก แล้วที่นี้พี่ก็นั่งพิมพ์ ลองผิดลองถูกดู เอาไปเอามา เอาคอนเฟิร์มได้ พี่ก็จองต่อ แล้วก็วางแผนตรงด้วยนะ คือจากโมง 15 มาถึงดอนเมือง 7 โมง 25 มันชั่วโมงกับอีก 10 นาทีเนาะ สมุยดอนเมือง แล้วบินจากดอนเมือง 10 โมง 5 นาที ก็มาแล้วเข้าเกตต่อเลย แล้วก็มาถึงขอนแก่น 11 โมง
แต่ช่วงนี้เครื่องบิน เครื่องเล็กไม่ค่อยน่านั่ง
ทุกคนจะต้องมานะครับ มาตอนนี้ก็มา แต่เดี๋ยวจะเปิดก่อนวันแม่แน่นอนครับ ให้ทุกคนได้มาชิมกาแฟ เริ่มต้นจากเครื่องดื่มกาแฟ เช็คอินถ่ายรูปนี่แหละครับ อาหารเราก็จะค่อยๆเติม ค่อยๆเติม แล้วเราจะไปเต็มกันจริงๆ คือ grand opening คือทุกอย่างพร้อมเนี่ย ก็เดือนสิงหาคมนะครับ แต่เดือนหน้าทุกคนมีเครื่องดื่มมีขนมขายแล้วนะครับ เดือนหน้าก็คือช่วงทดลองขาย แต่ก็เอาเงินจริงครับ <laughs> ทดลองขายทดลองรันระบบบริการ แต่ว่าคือคิดเงินจริง <laughs> นะครับ ครับ เมื่อ เวลาช่วงเวลาเนี้ยมันเป็นช่วงของระบบต่างๆที่มันสำคัญ แล้วมันต้องตัดสินใจ บางที่ผมไปหมู่อื่นผมก็โทรศัพท์ต้องวิดีโอคอลกันตลอดเพราะว่าอย่างพ่อผมไม่อยู่ทุกคนก็ไม่กล้าตัดสินใจ เพราะว่าถ้ามันไม่ถูกใจผมหรือมันพลาดจังเสียมันก็ต้องได้แก้ได้ลื้อได้เสียตังค์ไหมจังสิไหมครับผมก็ไม่อยากให้มันพลาด เพราะเราก็พลาดมาเยอะแล้ว <laughs> เขาก็พลาดมาหลายแล้วกับการก่อสร้าง นะครับ แต่แล้วช่วงนี้มันเป็นช่วงระบบต่างๆ <coughs> กดลิงก์ที่ปักหมุดครับผมกดลิงก์ที่ปักหมุดนะ กดลิงก์ที่ปักหมุดด้านล่างนะครับเข้ากลุ่มไลฟ์สดวันที่27นี้ตอนนี้อยู่ในกลุ่มประมาณ 2,500 คนแล้วนะครับ 2,500 คนแล้ว ครับผม 2,500 คนแล้วอยู่ในกลุ่ม 1,800 คนขอชิคๆแบบพี่คิดมากเลย ที่นี่ก็จะมียูนิฟอร์มนะครับ พนักงานที่อยู่นี่ก็สิแบบแต่งกายแบบยุโรปเนอะแบบบาวาเรียนหรือแบบ อิตาเลียน แม่ต้องไปสักครั้งหนึ่งมาหลายๆครั้งก็ได้แม่ปีหนึ่งสัก2 ครั้งเอาถ้าอยู่ไกล ครับผม ล่าสุดถอดแหวนอ๋อผมเฮ็ดงานไหมครับตอนนี้ผมมาทำงานก่อสร้างผมมาขนของย้ายของครับผม มาขนของย้ายของอันมู่เจ้าก็จะเป็นโฟกัสแนวสิ่งที่ข่อยบ่ได้ให้โฟกัสเนาะ <laughs> มา อันผู้ใดอึดเวียกนี่แหมผู้ใดบ่มีเวียกซ้อมคนนี่มาล้างสนามซอยผมเนี่ยสนามที่จอดรถเนี่ยคือผม จะขูดไอ้เนี่ยขูดอะไรนะขูดเส้นที่ลานจอดรถจะตีเส้นใหม่เพราะวันปรับลานจอดรถใหม่ผมสิตีเส้นใหม่อันซุ้มที่บ่มีเวียกที่บ่มีความคิดอคติอหย่างต่างๆจังสี่แหม อันมาบ่มีเวียกมาเร็วผมสิให้รายวัน <laughs> กดลิงก์ที่ปักหมุดเข้ากลุ่มหน่อย112 บาทครับ ถ้าต้นไม้ใหญ่มันก็จะ ถ้าต้นไม้ใหญ่มันก็สีนี่เนาะ
รอโต
ถ้ามันผิดลบให้ก็ได้จ้าบ่ลบก็บ่เป็นหยังครับเอาไว้นี่ล่ะบ่เป็นหยังครับมันบ่เป็นเรื่องข้อขาดบาดตายอันคอมเมนต์โลดผู้ใดสิคอมเมนต์วางใดก็ได้ บ่เป็นหยังดอกมันเป็นสิทธิของคนที่มาคอมเมนต์ แต่ว่ามันก็มองเห็นมันก็เฮ็ดเห็นมองเห็นของความคิดคน <laughs> กับความคิดเจ้าล่ะเจ้าคอมเมนต์แบบใดก็แสดงว่าเจ้า มันก็สิอ่านใจเจ้าออกว่าเจ้าเป็นจังใด มีโอกาสจะไปชิมกาแฟครับผม แม่ร้อยแล้วเอาสิ ทุกคนผู้ใดอยากหูอหย่างเดี๋ยวผมสิไปบอกในกลุ่มมือแรง ช่วงนี้ผมจะอยู่สารคามยาวนะครับเพราะว่าก็สิมาเบิ่ง โรงแรมมางานคาเฟ่แล้วช่วงนี้ก็สิต้องเตรียมเคลียร์พื้นที่ไว้ถ้ารับน้องใหม่ เตรียมที่จะเอาลูกน้องเข้าวงแล้วครับ วงอื่นเขาเจ้าซ้อมบึมบึมเหรอเจ้าของบ่ทันได้หูฟ้าหูหมอกอยู่ บ่ทันได้หูทีมหูแดนอยู่ ผมก็เลยสิอยู่ช่วงนี้ก็สิเฮ็ดงานอยู่บ้าน อยู่สารคามครับ ผู้ใดอยากฮู้อีหยังมื้อแลงผมสิเว้าหมดเลยอยู่ในกลุ่มกดลิงก์ที่ปักหมุดเด้อแล้วก็ซื้อ112 บาทเข้ากลุ่มหมู่เจ้าได้ฟังแท้สม มีหุ่นตัวเดียวที่เป็นประธานที่เขารู้สึกว่าเราอยากให้มีอะไรสักอย่างที่มัน ดึงดูดมันมีความพิเศษอยู่ที่นี่ที่เดียว 200,000 กว่าบาทจากฝรั่งเศส ครับอันนี้นำเข้าแล้วก็ลงเรือมาอีกแสนกว่าแต่ว่าก็บ่ได้มีแค่หุ่นดอกครับเขาก็ หลายอย่างที่เอามาจากที่เอามาจากนอกคือกันแต่ตัวนี้สองตัวนี้มาจากอินเดียนะครับราคามันก็จะถูกลงหน่อย นะครับ สองตัวนี้ก็มาจากอินเดียอันนี้ก็เป็นหินแก่เหมือนกัน จากอินเดียแต่ว่าอันนี้ของไทยบ้านเราก็จะเป็นปูน เราเหมือนกับสกิมอันนี้คือของจากที่ผมไปดูตอนนั้นนะครับ ที่ปทุม นี่จะเป็นปูนเห็นบอนี่นิว นี่ต้องได้ซ่อม อันนี้มัน คือถ้าขนมาจากฝรั่งเศสทั้งหมดนี่มันก็สิตั้งหุ่นนี่ก็สิบ่เป็นล้านแล้วบ่ แค่ตัวนั้นก็200,000 กว่าค่าส่งอีกแสนกว่าบาท แต่ว่าเขาก็มีแนวอื่นมานำอยู่ครับ มีแนวอื่นมานำ กดลิงก์ที่ปักหมุดครับไลฟ์สดวันที่27นี้มีนกพงศกรแล้วก็อาอายด้วยนะครับมารับเชิญ มีกาฟิลพร้อมกาฟิลสิจัดเสิร์ฟเพลงเตยคูกับอาอายนะครับนกพงศกรกับสีมีละครเพลงกับน้องอาอายแล้วก็ กับบอยศิริชัยนี่แหละ มาข่อย เว้าจังใดก็ได้ตัวเนาะ ล่อคนเข้ากลุ่มแม่ เอา คันคิดว่าบ่มีก็อย่าให้ล่อ อันเจ้าบ่มีสมองติ เจ้าคือจังคิดว่าข่อยสิตั๋วเจ้าได้ คันเจ้าบ่ซื้อ ทิติมา นามวงศ์ ลาวเป็นทอมเด้ ลาวเป็นทอม ลาวมักแม่ญิงคือกัน เฒ่ายายอันเนี้ย ลาวเป็นทอม ลาวมักแม่ญิงคือกัน ลาวสิมีอคติกับผมตั้งแต่คบกับแอนอรดีแรกๆ เลย ลาวสิมักแอนคือใดบุ ลาวสิมัก ลาวสิมีอคติกับผมล่ะ ที่แบบว่าผมหากินนำแอน ว่าผมอีหยังจังซั่นจังซี่ ผมเนี่ยบ่ได้ <laughs> ชีวิตกู ชีวิตกู เนี่ยครับ ห้องประชุมตอนนี้ก็ แต่ยังแต่แผ่นซับเสียงนะครับ แต่งานพวกสี พวกงานบิวเสาอหย่างต่างๆ ก็พ่นเป็นงานพ่น อันนี้ก็เรียบร้อยละ ห้องแต่งตัว เอาห้องแต่งตัวยังกระจก อันนี้ก็จะเป็นกระจกนะครับ แล้วก็จะเป็นห้องแต่งตัว อ๋อ นี่ครับ เก้าอี้ อุปกรณ์ต่างๆ ของห้องประชุมก็มาแล้ว แต่ยังไม่ได้จัด ยังบ่ทันได้จัดครับผม เข้าไปรอดูกาฟิล ขอบพระคุณครับ ลูกกาฟิลแล้วก็ลูก